ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือนะก็ยินดีกันแล้วนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง2 มกราคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราก็ไปชมนะเราก็ไปชมกัน ไม่นี่ครับแนวทางดับล่าง ก็แบ่งปันดับคู่07 23 65 10 78 36 81 49 94นะคู่ดับล่าง คู่ดับ2ตัวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ สูตร3ตัว ก็แบ่งปันผ่านนะท่านผู้ชม 252 895เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม 087 987 087 987นะ ก็แบ่งปัน2ชุดนะแบ่งปัน2ชุดให้พิจารณา ไปต่อนะไปต่อนะใบนี้ เจ้านี้แบ่งปัน ครบ110หน่วย แบบ8ตัว อดีตก็ผ่าน110หน่วยยาวๆนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี่ครับ3 4 5 6 7 8 9 0 3 4 5 6 7 9 0 1นะ3 4 5 6 7 9 0 1ท่านผู้ชม เป็ดตัวนะเบ่งปันเป็ดตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ทะเลใจ 998 798 898 597 9091 9798 5758 และก็99นะ99ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางชุด3ตัว อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน516 381 582และก็380 380ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง2สูตรชูน2สูตรชูน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาชุนแต้ม10หน่วยล่าง ฝั่งขวา0 1 3 4 5 6 8ฝั่งซ้าย2 4 6 7 9 0 4 0 6 0 4และก็0 6นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปันชุน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งตัวเดียว วิ่ง5ตัวเดียวนะ Chalada เจ้า Chalada เบ่งปัน เจ้า Chalada เบ่งปันให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางของเนตร32 36 39 30 31 32 36 39 30 31เบ่งปัน5ชุดนะ เบ่งปัน5ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง เด่นล่าง อดีตที่แล้ว ผ่าน5แสงเดือนนะเจ้าแสงเดือน ในท่านใหม่นี้ครับ0368 0368เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน4ตัวนะเบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา0368ต่อไปครับต่อไปนะใบนี้ เจ้านี้เบ่งปัน3ตัวนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ050 950 951 050 950 951ก็แบ่งปัน3ชุดนะแบ่งปัน3ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ครับดับแต้ม ดับแต้ม หลักเด่น ดับเต้นนะดูก่อน ดับเต้น คู่ดับ หลายสูตรนะท่านโทษที ดับเต้น8แล้วก็หลักหน่วยแบบ7ตัวนะ หลักหน่วยแบบ7ตัว2 3 4 5 6 7 8นะ แล้วก็ หลัก10 10หน่วยนะท่านผู้ชม เจ้านี้ก็แบ่งปันหลายสูตรนะ เอาเป็นว่าหลัก10เด่นที่5 7 9 1 2 6 0หลักหน่วย2 3 4 5 6 7 8ดับแต้ม ก็เป็นแนวทาง10หน่วยนะ10หน่วย ไปต่อครับผมใบนี้ เด่นบน2สูตร ชูนไหม อดีตก็ชูนนะ บางครั้งชูนบางครั้งก็ไม่ชูน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแปก5แปกแล้วก็5เดี๋ยวท่านที่แล้วชูน9ชูน9ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง รวมชูน รวมชูนนะ รวมชูน แต้มล่าง อดีตที่แล้วผ่านเต็ม7 5 2นะผ่านเต็ม7นะ และก็ ผ่านเต็ม4เนาะ2 2ผ่านเต็ม4เดี๋ยวทันที่แล้ว5 2ผ่านเต็ม7เดี๋ยวทันใหม่นี้กระเบงปานอีกแล้ว เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปันชูนเต็ม0 3 4ชูนเต็ม0 3 4 2 3 0 2 3 4 7 9กับ0 1 3 4 5 6 8ชูนเต็ม0 3 4ท่านผู้ชม ชูน3ตัว3แต้ม ไปต่อครับใบนี้10หน่วยล่าง2ตัว x เม เบ่งปัน3สูตรนะสูตรที่1ที่2ที่3สูตรที่1 1 4สูตรที่2 4 0สูตรที่3 5 7นะ1 0 4 0 5 7ชูน4นะชูน4ก็จับคู่กับ57นะ4 5 5 7 4 5 4 7นะกลับตัวด้วย ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับคู่เด่น2ตัวล่าง0 5 0 6 0 7 1 5 1 6 1 7 2 5 2 6 2 7 5 6 5 7 6 7 0 1 2 2 1 2 5 0 5 9นะก็ไล่ไปนะ ต่อไปครับ ใบนี้ตัวเดียว วิ่งตัวเดียว10หน่วยล่าง 2ก็เบ่งปัน2ตัวเดียวนะเบ่งปันตัวเดียว2เบ่งปัน2ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่เบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับนะใบนี้ครับกัปตันสิบล่าง แบ่งปัน2สูตร2สูตรนะ แบ่งปัน ชูน8ตัวเดียวชูนตัวเดียว8ชูน8ตัวเดียวนะ802กับ589ชูน8ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง สูตร110หน่วย696 898 145 252นะท่านผู้ชม เราไปชมแนวทางใหม่กันบ้างนะ แนวทางใหม่กันบ้าง แนวทางที่แล้ว895ตรองนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้ว27หลักร้อย36หลักสิบ36หลักหน่วยนะ ท่านก็จับชุดมาให้พร้อมแล้ว2 3 3 2 3 6 2 6 3 2 6 6 7 3 3 7 3 6 7 6 3 7 6 6นะคูณ2ตัว3 3 3 6 6 3 6 6นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางสูตรหลักร้อยสิบหน่วยนะหลักร้อยสิบหน่วย อดีตก็ผ่านตรงนะอดีตก็ผ่านตรงนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันให้พิจารณาอีกแล้ว ต่อไปครับผมใบนี้ชูนเต็มล่างนะชูนเต็มล่าง2479 2479นะ เบ่งปันชูน4ตัวนะชูน4ตัว ชน4ตัวไปต่อครับผมใบนี้ครับเด่นล่าง เด่นล่าง6สูตร เด่นล่าง6สูตรนะ ก็แบ่งปัน8 3 7 4 4 7 8 3 7 4 4 7นะ แบ่งปัน6สูตร ชน4ชน7นะชน4แล้วก็ชน7ชน2ตัวนะชน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10หน่วยล่างแบบ2ตัว40นะ40อดีตก็ยาวๆนะอดีตก็ผ่านแล้วยาวๆเดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม40 2ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่น10หน่วยล่าง2ตัว57เบ่งปัน5เบ่งปัน7นะ57นะ แนวทางที่แล้ว35แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน57ก็เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบน3ตัว10หน่วยบน3ตัว2 4 8นะอดีตยาวๆเนาะ2 4 8นะ3ตัว3ตัวคู่นะ เดี๋ยวทัน คู่10หน่วยบนเนาะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 4 8ต่อไปครับผมใบนี้เดี๋ยวทันหลักร้อยนะ560 560เดี๋ยวทันที่แล้ว893 ผ่าน8เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน560ใบนี้ครับวีระโยเนาะวีระโยนะ3ตัวตรงนะเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 3 7 3 3 2 3 3 7 3 6 6 2 6 3 7 6 3 2 6 6 7 6 6 คู่2ตัว3 3 3 6 6 3 6 6นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม